ก็สวัสดีครับผมพบกับสิงห์ชอบเที่ยวครับผมวันนี้เราจะพากันไปทำบุญบ้างครับผม ในแม่บ้านเขาอยากจะไปครับเราจะไปพิชิต วัดเขาวงพระจันทร์ครับ ข้างทางเนี่ยพระอาทิตย์กำลังสวยเลยนะครับเพราะเราเดินทางกัน น่าจะมืดแล้วแหละ6 โมงกว่าๆครับผมออกจากบ้านประมาณ5 โมงได้ครับตอนนี้เราก็ใช้เส้นทางที่จะออกไปสระบุรี ถ้าผมจำไม่ผิดนะผมน่าจะไปแยกตรงไปวัดพระพุทธบาทนะครับ ตอนนี้ช่วงสระบุรีช่วงนี้มืดมากเลยนะครับถ้าใครมาก็เส้นนี้ก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับ ก็สักพักแล้วครับเราก็มาถึงลพบุรีแล้ววงเวียนเนี้ยสวยนะครับถ้าจำไม่ผิดน่าจะวงเวียนของ พระนารายณ์หรือเปล่าไม่มั่นใจครับตอนเนี้ยเดี๋ยวเรา วงเวียนแล้วออกขวาเนี่ยเดี๋ยวไปอีกไม่ไกลครับผมก็ถึงแล้วครับวัดเขาวงพระจันทร์นะครับผม เราจะพาไปแบบ ไปทำบุญไปเขาเรียกอะไรนะแบบมันต้องมาครับสำหรับเดือนกุมภาเนี้ย มันเป็นเดือนที่แบบเป็นเทศกาลของเขาเลยในการที่จะมาแบบ กราบไหว้บูชาพระพุทธบาทที่บนยอดเขาอะครับ ตอนเนี้ยผมก็ มานี่น่าจะประมาณ2ตรงอยู่ตรงนี้มันเกือบ2 ทุ่มแล้วมั้งครับ ก็เดินทางไปกับแม่บ้านนะครับ เราจะพาแบบ อากาศเนี่ยดีมากเลยนะแต่คนเยอะมากถ้าคลิปนี้ลงก็น่าจะหมดเทศกาลไปแล้วครับผมเพราะว่าผมไปตั้งแต่วันที่6 กุมภาครับ แต่ก็กว่าจะได้ตัดคลิปอะไรหาเวลาว่างมาทำครับผมก็ขออภัยแล้วกันที่ว่าลงไม่ทันใจสักเท่าไหร่ ผมก็จะมาทำบุญพาเพื่อนไปดูว่าคน หลั่งไหลกันมากแค่ไหนคนเยอะมาก แต่ผมก็คิดว่าแบบมันก็คึกคักดีนะอารมณ์เหมือนเป็นเขาคิชกูฏอ่ะ มันก็สนุกดีอ่ะ ล่ะก็ตอนเนี้ยเดี๋ยวไป รับชมแล้วกันว่าผมและแม่บ้านอ่ะจะพิชิตเขานี้ได้ไหม เราลองไปดูกันครับผม ไปครับไปติดตามกัน สวัสดีครับพบกับสิงห์ชอบเที่ยว วันนี้เราก็เที่ยวด้วยทำบุญด้วยวันนี้เรามา เขาวงพระจันทร์ใช่ไหม
วัดเขาวงพระจันทร์
วัดเขาวงพระจันทร์หันดูครับผมรถติดนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันข้างในว่าเป็นยังไงครับผม วันนี้คนเยอะครับผม แล้วก็รอต่อไปเรื่อยๆวันนี้ผมกะว่าเดี๋ยวไปถึงก็จอดรถก่อนเดี๋ยวขึ้นสักตี 2ค่อยขึ้น วันนี้เรามาไหว้พระทำบุญกันหน่อยครับ ในกล้องอาจจะไม่เห็นครับแม่บ้านซัดอย่างเดียวเลยกินขนมเงียบกิ๊บ กินกุ๊บกับกุ๊บกับ ไปครับไปพิชิตเขาวงพระจันทร์กัน นี่ก็ จะตี 1ละ คนยังมาไม่ขาดสายครับผม นู่นครับอยู่บนเห็นไฟไหมครับผมเราจะไปพิชิตกัน นอนไปเติร์หนึ่งละ ของขายเยอะครับผม ดูครับพระองค์ท่าน วันนี้เราจะไปพิชิตกัน เดี๋ยวลองกินทองม้วนหน่อย
อะไรนะ
ได้แล้วมาเหมือนกินที่เลยเลยวันนั้นไปกินที่เลยอร่อยมาก ลองชิมแล้วที่นี่อร่อยไหม มาเดินกันไปก่อน ดูครับ เราจะเริ่มกันที่ ตี 1:03 ดูซิเราจะถึงข้างบนกี่โมง ไปครับผม ทางก็ ไปเรื่อยๆครับ ตรงนี้แรกๆเดินง่ายๆหน่อยไม่ยากเท่าไหร่ เห็นไหมบ้าน
เหนื่อยไม่ถึง50ขั้นมันใส่แมสไงมันเดินขึ้นเหนื่อย
ดูครับ เป็นการมาวัดนี้ครับเทศกาลเขาจะช่วงกุมภาครับ แล้วมาช่วงนี้แหละถึงจะคึกคัก
แต่นี่ดึกแล้วนะ
นี่ตี 1นะครับเนี่ย ตี 1คนก็ยังเยอะอยู่ เดี๋ยวเราไปเรื่อยๆครับผม ทางเดินก็มีไฟประดับประดาตลอดทางครับผม บรรยากาศดีครับเย็นๆเดินสบายๆนี่ยังไม่ถึงครึ่งทางเลยครับ เหนื่อยเหมือนกัน แต่เราต้องพิชิตครับผม
ไหนเธอไม่เหนื่อยเลย
สรุปเราน่าจะขึ้นมาผิดทางครับผมต้องขึ้นอีกฝั่งหนึ่งครับ เมื่อกี้เราขึ้นฝั่งองค์ท่าน โอ้ผมว่า เดี๋ยวเราแต่ผมขึ้นไม่ถึงพระนะครับผมเมื่อกี้ โอเคเราเก็บแรงก่อนเดี๋ยวต้องไปพิชิตอีกสูง ไปครับผม แม่บ้านเมื่อกี้แม่บ้านโดนดาวหลอกเหรอ นี่ครับทางจริงต้องมาทางนี้อะผมคิดว่านะ เดี๋ยวเราไปลองดูว่าถูกหรือเปล่า ลองผิดลองถูกไปครับไม่ได้ดูข้อมูลอะไรมาเลย เดินมาก็เดินมาดุ่มๆเหมือนกัน
ให้คุณโยมนะขอให้มีความสุขความเจริญตลอดปีและตลอดไปคุณโยมนะของบ๊อบบี้มั้งนะ
น่าจะขึ้นเข้าทางวัดนี่แหละครับผม
เดซี่นะโอ้ยสงสัยชื่อน้องหมาหรือเปล่า ที่ท่านอุทิศไปให้กับเด็กหญิงคณิษฐาและขอโทษจงทำสำเร็จจงทำสำเร็จในบัดสาวโทที่ล่วงลับไป
เราก็มาทำบุญนะครับผม นี่ครับแล้วก็มาทำบุญครับผม
มีแต่ความสุขนะพ้นจากความทุกข์นะ
ให้แม่บ้านทำแล้วเมื่อกี้ผมก็ทำบุญไปแล้วทำบุญกับแม่บ้านไปแล้ว
สาธุขออนุโมทนาบุญกับคุณโยม
ถวายกระเบื้อง ก่อนที่จะเดินขึ้น
โยมพัฒนาก็ขอโทษนะจงมีแต่ความสุขความเจริญนะยิ่งยิ่งขึ้นไปไร้ทุกข์ไร้โศกไร้โรคไร้ภัยนะสิ่งไหนที่จะเป็นเวรเป็นภัยขออันตรายหายไปคือสิ่งที่ แม่และทองน้อยอนุโมทนาสาธุคุณโยมนะขออนุโมทนาบุญกับคุณโยมสิริวิพรคล้าย
นะครับเราดูเวลา ตอนนี้แม่บ้านเวลาเท่าไหร่ จะ 2:00แล้วเราเริ่มจาก เวลา 1:45เราจะถึงยอดกี่โมงครับผมเราไปดูกันครับผม
เดี๋ยวนะ คล้ายสงครามนะคุณโยม ชัยคล้ายสงครามคุณโยม
นี่ครับทางขึ้น
บุภา เดือนนอกนะ
เราเพิ่งเดินถึงจุดสตาร์ทครับผม 3,790 ขั้น โอ้ แค่นี้ก็เหนื่อยแล้วครับ แม่บ้านตั้งใจน่าดูครับผมทำบุญนี้ ถูกใจเลยอยากมาทำบุญตั้งนานแล้ว มาไหว้พระ นี่ครับเราก็มาผูกผ้าแดงกัน
เออได้ยินเปล่า
โอ้ พัก2 รอบแล้วเหนื่อยมาก แม่บ้านเหนื่อยไหม เหนื่อยไหม หรือว่าตอนนี้ก็เกือบเท่าองค์ท่านที่ขึ้นไปเมื่อกี้แล้วครับผม ตอนนี้เพิ่ง1,000 นิดๆครับผม รอบที่4แล้ว โหแต่มองจากตรงนี้ไป สวยครับ ดาวบนดินแต่มองตรงเนี้ย ไม่รู้ในกล้องเห็นเปล่า นู่นข้างบนสุด
น้ำไม่กินเหรอ
เดินประมาณชั่วโมงนะครับได้ 1,500 ขั้น ครึ่งทางมั้ง โอเคครับเรามาถึงแล้ว เป็นไงแม่บ้านสำเร็จแล้ว
เหมือนจะเป็นลม
เหนื่อยไหม
<laughs>
มาถึงแล้วครับ บนยอด เดี๋ยวเราเดินดูก่อนเรื่อยๆ โอ้ยลมแรงมาก ลมเย็นเลยอ่ะ หรือว่า ในวันสุดนู้นเหรอ
อยู่บนนู้นไหม
อ๋อ โลเขาป้าย 3,790 ขั้น สิงห์ชอบเที่ยวพิชิตแล้ว นะครับเราลงแล้ว วิวสวย ครับเราก็มาถึงข้างล่างแล้ว เดินลงมาประมาณ 6:30 ตอนนี้ 8:10 ถึงด้านล่าง เมื่อคืนขึ้นตี 1:45 ถึงตี 5:30ครับผม ก็เราพิชิตสำเร็จแล้ว
ค่ะ วันนี้เราก็ จบทริป เขาวงพระจันทร์พิชิต 3,790 ขั้น อย่าลืมกดติดตามสิงห์ชอบเที่ยว ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ